ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม รอคอยการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน และจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ผิดคาดไปหน่อย ไม่ได้ดังหวัง แม้ไม่แย่ แต่ก็แอบเครียด ให้เวลาปรับตัวสักพัก อาจนึกรักนึกชอบการเปลี่ยนแปลงนี้ การเงินยังดี แต่มีคนแอบหมั่นไส้ ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาขอเริ่มต้นใหม่ ทำให้เกิดความหวังและความกังวลควบคู่กันไป แต่คุณก็ให้โอกาส คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เลิกคุยแต่ยังคิดถึงจึงกลับมา แต่ต้องเริ่มต้นใหม่ที่ศูนย์ ลืมที่ผิดใจกันให้หมด เริ่มเรียนรู้กันใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว อึมครึม ไม่คุย ไม่อยากทะเลาะ มีตัวกลางมาเชื่อม อาจทะเลาะ แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่จะเข้าใจกันมากขึ้น สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรัก ประจำเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านที่ไม่ทราบลัคนาคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ คือถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดคุณก็จะหาลัคนาไม่ได้นะคะ แต่การดูดวงจากราศีเนี่ย แค่คุณมีวันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็ทราบราศีแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ทาโร่ค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านสถิติให้ฟังนะ เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ก็คือถ้าไพ่ออกมาแบบไหนอยู่ในตำแหน่งไหนมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตามที่เคยเก็บสถิติมา ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินก่อนเลยนะคะ ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของความรู้สึกหน่วงหน่วงกับหน้าที่การงานที่ดำเนินอยู่ อาจจะมีความรู้สึกว่าทำงานดีแต่ไม่ค่อยมีใครเห็น ไม่ค่อยมีโอกาสก้าวหน้าเท่าไหร่ มองไปในเรื่องของการเจริญเติบโตรุ่งเรืองเนี่ย มองไปเบื้องหน้าก็พอจะมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์อยู่ แต่เดินไปไม่ถึงแสงสว่างนั้นสักที ไม่ได้เติบโตก้าวหน้าไม่ได้รุ่งเรืองสักที รอคอยการเปลี่ยนแปลง ไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยก็เป็นไพ่ของการที่รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงแล้ว เพราะว่าอยู่จุดเดิมเนี่ยมันจม มันไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแล้วเผลอๆเนี่ยเหมือนกับว่ากราฟชีวิตการงานมันจะพุ่งลงไปเรื่อยๆ มันไม่ค่อยที่จะมีอะไรก้าวหน้า เดือนนี้มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลง แต่ไพ่การเปลี่ยนแปลงดันมาพร้อมกับไพ่เสียนั่นก็คือไพ่ Tower Tower นี่แปลว่าเปลี่ยนแปลงกระทันหันด้วยนะคะ แต่ว่าพอ Tower เนี่ยมันมีความหัวเสียหัวร้อน ก็แปลว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่ได้คาดหวังเอาไว้ คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลงก็จริง แต่คุณอาจจะมุ่งหวังในเรื่องตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ มุ่งหวังให้การเปลี่ยนแปลงเป็นไปในรูปแบบนั้นรูปแบบนี้ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงจะไม่ใช่ในสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้ อาจจะโดนโยกย้ายไปอยู่ในจุดที่เราไม่ได้คิดมาก่อน หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสินค้าและบริการที่เรากำลังดำเนินงานอยู่ในรูปแบบที่เราไม่ได้ตั้งตัว ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ plan อะไรมาก่อนไม่ได้วางแผนมาก่อนก็เลยจะต้องรับมือกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนี้แบบงงๆแบบหัวเสียหัวร้อนและมีความตึงเครียดอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะคะเพราะว่าไพ่ที่ดำเนินหลังจากการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็เป็นไพ่ดีทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไพ่ราชินีไพ่เก้าเหรียญแล้วยังไปจบที่ไพ่สามเหรียญด้วยดังนั้นถึงแม้ว่ามันอาจจะผิดคาดไปหน่อยไม่ได้เป็นดั่งหวังแต่มันก็ไม่ได้แย่นะคะลองให้โอกาสดูสักพักหนึ่งบางทีก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวหน่อยเพราะว่าพอเราไม่ได้ prepare ไม่ได้เตรียมตัวที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยเราก็อาจที่จะไม่รู้จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มตรงไหนกับงานใหม่ๆตรงนี้กับการถูกยกย้ายแบบนี้หรือตำแหน่งใหม่ๆที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้ไปนะหรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์โครงงานใหม่ๆจากลูกค้าใหม่ๆที่ทีแรกเราไม่ได้ plan เราอยากทำเหมือนเดิมอะเราอยากทำแบบเดิมแต่อยากให้มันรุ่งเรืองขึ้นแต่ว่าสถานการณ์บีบบังคับว่าทำแบบเดิมเนี่ยมันซบเซามันไม่ได้แล้วถ้าเกิดจะรุ่งเรืองขึ้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนซึ่งโอกาสที่มาเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเครียดๆเนื่องจากว่าไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนกังวลว่าจะทำได้ไหมแต่ก็ต้องรับเอาไว้เพราะว่าโอกาสเนี้ยมันก็มาพร้อมกับเงินถุงเงินถังนะคะแล้วก็มาพร้อมกับความเครียดไปในตัวดังนั้นคุณมีโอกาสที่คุณจะเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานแต่ต้องยอมหักเหชีวิตหน่อยต้องยอมหลุดออกจากคอมฟอร์ตโซนเดิมๆก่อนบางทีคุณต้องการความเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่คุณก็ยังอยากมีอะไรที่เกี่ยวพันกับสิ่งเดิมๆอยู่ไม่ได้เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือแต่ตรงนี้เนี่ยคือเปลี่ยนพลิกอยู่เหมือนกันผิดคาดอยู่เหมือนกันพอดำเนินไปได้ไพ่ราชินีก็แปลว่ามีการที่จะปรับตัวได้ดีขึ้นถึงแม้ว่ายังแอบนอยๆอยู่ไพ่การเงินก็ดีขึ้นด้วยการเปลี่ยนแปลงนี้นำพาการเงินดีๆมาให้ไพ่จบไพ่สรุปเป็นเรื่องของเงินเสริมงานเสริมด้วยดังนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะสร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มหรือบางทีอาจจะไม่ได้สร้างเงินสร้างรายได้เพิ่มแต่เมื่อคุณปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ดีขึ้นแล้วคุณจะมองเห็นหนทางว่าคุณสามารถหารายได้เสริมได้หลังจากที่คุณเข้าที่เข้าทางกับการเปลี่ยนแปลงนี้ค่ะเพราะฉะนั้นการเงินก็มีโอกาสที่จะอู้ฟู่ขึ้นเรื่อยๆสำหรับคนรอบข้างเนี่ยเจ้านายนะคะค่อนข้างที่จะให้โอกาสคุณดีมากเลยเจ้านายนี่แหละสนับสนุนผลักดันให้คุณเปลี่ยนแปลงแต่ในเบื้องต้นเนี่ยเขาอาจจะผลักดันในจุดที่เขาไม่ได้บอกคุณไว้ก่อนเจ้านายนี่ได้ไพ่ของความกระมิดกระเมียนดังนั้นนะเขาไม่ได้เตือนคุณล่วงหน้าอยู่ดีๆก็ออกคำสั่งให้คุณเปลี่ยนแปลงไปจุดนั้นจุดนี้ย้ายไปแผนกนั้นแผนกนี้เลยแต่จริงๆก็เต็มไปด้วยความหวังดีหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีเจ้านายแปลว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็มีลูกค้าหรือว่าผู้ว่าจ้างเนี่ยบางทีไม่ได้รู้อิโนอิเน่อยู่ดีๆก็มีลูกค้าหรือผู้ว่าจ้างมาจากไหนไม่รู้เนี่ยมาถึงแล้วก็มาขอสินค้าและบริการที่มันแปลกแหวกแนวจากที่คุณเคยทำอยากให้คุณทำตรงนั้นตรงนี้ให้ได้มีการพลิกแพลงจากสิ่งที่คุณเคยทำมาแต่เขาก็มาพร้อมกับเงินถุงเงินถังนะคะดังนั้นคุณก็ต้องพยายามทำให้ได้นั่นแหละสำหรับเพื่อนร่วมงานเนี่ยต้องระมัดระวังมีศัตรูแฝงมีคนคอยแอบหมั่นไส้อยู่มีไพ่ของการลับๆล่อๆอยู่ในตำแหน่งเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมทีมถึงที่คุณเป็นเจ้าของกิจการไม่ได้มีเพื่อนร่วมงานเนี่ยคุณก็ต้องมีคู่แข่งทางการค้าคู่แข่งทางการค้าเนี่ยบางทีเล่นไม่ซื่อก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยค่ะบางทีมีคนคอยดิสเครดิตผลงานของคุณ ส่วนลูกน้องก็เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะไม่ถึงขั้นมา discredit หรือว่าอาจจะไม่ถึงขั้นมาเป็นศัตรูแฝงหรือแอบหมั่นไส้คุณนะ แต่ลูกน้องยังทำงานได้ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่ ลูกน้องมีความรู้สึกคล้ายๆกับคุณตอนก่อนการเปลี่ยนแปลง คือก็รู้สึกว่าทำงานดีแล้วแต่ไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่ รู้สึกว่าอยากเจริญเติบโตก้าวหน้า แต่ก็ไม่มีโอกาสนั้น ก็คือคุณเป็นนายเนี่ยคุณยังไม่ได้เติบโตเลยลูกน้องเขาก็เติบโตตามไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้แล้วว่าตอนนี้ลูกน้องเขาค่อนข้างจะหมดกำลังใจนะ คุณก็อาจจะต้องหา incentive อะไรสักอย่างมากระตุ้นให้ลูกน้องเขาอยากทำงานอยากขยันมากขึ้นหน่อยค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยจริงๆเบื้องต้นก็ไม่ได้ดูว่ามีปัญหาหนักอะไร แต่ว่าการเงินก็ไม่ได้อู้ฟู่อะไรถือว่ากลางๆ แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงมีเกณฑ์ว่าการเงินจะอู้ฟู่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ดวงความรักนะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ตั้งต้นเป็นไพ่ของการเดินหันหลังจากทั้งทั้งที่ยังรัก นั่นแปลว่ามีโอกาสทีเดียวที่คุณเพิ่งจบเพิ่งเลิกรากับคนรักนะคะ หรือกับใครบางคนที่อาจจะเคยคุยคุยกันแล้วก็เลิกคุย ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังห่วงหาอาวรณ์อยู่เลย ส่วนไพ่ในตำแหน่งคนรักหรือความรักเนี่ยได้ไพ่ของความรักไม่รู้จบ ก็แปลว่าเขาก็ห่วงหาอาวรณ์คุณเช่นเดียวกัน ไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของการอยากกลับไปรักกันใหม่ ไพ่ของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นโอกาสสำหรับชาวพิจิกในช่วงเดือนนี้จะเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีคนรักเก่าที่จรจากกันไปแล้วยังคิดถึงกันอยู่ ซึ่งเดือนนี้มีโอกาสที่จะหวนกลับมาใหม่ ส่วนชาวพิจิกที่ไม่ได้มีคนรักเก่าไม่เคยมีคนคุยเก่าอะไรเลยเนี่ยโอกาสทางด้านความรักอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็พอมีบ้างเหมือนกันกับคนที่เคยคุ้นมาก่อน คนที่เคยรู้จักมาก่อนแล้วห่างหายกันไปเนิ่นนานและไม่ได้เจอเจอกันเนิ่นนาน เดือนนี้มีโอกาสได้กลับมาเจอกันใหม่ก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับความรักเกิดใหม่ในเดือนนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่จะโดดเด่นสำหรับคนที่มีคนรักเก่าและคนรักเก่าคนนั้นเนี่ยก็จะยังรักคุณอยู่แล้วกลับมาง้อขอคืนดี แต่การมากลับมาง้อขอคืนดีครั้งนี้เนี่ยมันต้องเริ่มต้นกันใหม่เลย เนื่องจากว่าไพ่จุดตั้งต้นไพ่จุดปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แต่เก่าก่อนที่มันหน่วง สุขก็สุขได้ไม่เต็มที่ ทุกข์ก็ไม่ทุกข์ขนาดหนัก แต่มันก็เหมือนมันอิ่มตัวมันไปต่อไม่ได้ มันก็เลยต้องเลิกรากันไป บางทีอาจจะหาเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันชัดเจนไม่ได้ด้วยซ้ำมันอึนๆมึนๆมันไม่มีความสุขเต็มที่ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รักนะคะ ดังนั้นความรักความสัมพันธ์แต่เก่าก่อนเนี่ย เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยมันต้องเคลียร์ มันต้องคุย มันต้องแก้ปัญหา ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก่อเกิดความหวังและกำลังใจให้กับคุณก็จริงอยู่ แต่ก็มีความกังวลควบคู่ไปด้วย เพราะแต่เก่าก่อนบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรคือปัญหาที่ทำให้มันอึมครึมอึมครึมหน่วงหน่วงแล้วก็ต้องเลิกกันไปซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ เป็นไพ่ดาบขึ้นมาซะเยอะจะมีความจุกจิกรำคาญใจทั้งๆที่เราก็รู้สึกดีที่เขากลับมา หรือว่าที่มีโอกาสได้วนกลับมาแล้วก็ได้คุยกันใหม่ การคุยกันใหม่ในเบื้องต้นก็ดี แต่พอจะสานสัมพันธ์ลึกลงไปไปสู่ในเรื่องของการที่จะกลับมารักกันเนี่ย คือถ้าคุยกันในเรื่องสัพเพเหระคุยธุระกันอะไรพวกเนี้ยคุยได้ดี แต่พอ จะลงลึกเข้าไปว่าเรากลับมาคบกันใหม่นะมันเริ่มมีความหวาดระแวงและคุณก็ได้ไพ่เด็กถือดาบนะคะจริงๆเขาได้ไพ่ดีนะคะเขาได้ไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แต่ว่าเขาก็มีความไม่ balance อะไรบางอย่างในฝั่งของเขาเหมือนกันเขาก็มีความกังวลเหมือนกันแหละว่ามันจะไปต่อได้ไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคย communicate กันไม่รู้ว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไรหรือบางทีรู้ปัญหาแต่ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยกันแล้วก็อาจจะใช้อารมณ์ในการเลิกรากันไปเพราะฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยมีโอกาสกลับมาแล้วเนี่ยก็ตั้งต้นกันใหม่ได้นะคะต้องกลับไปเริ่มกันใหม่ที่จุดตั้งต้นเลยเพื่อที่จะเรียนรู้ศึกษากันใหม่เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่ได้เรียนรู้ศึกษากันมากพอแล้วเลิกกันไปแบบไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรบางทีมันหลายๆอย่างรวมๆกันพอมาตอนนี้เนี่ยมันอาจจะจุกจิกรำคาญใจในเบื้องต้นมีความกังวลแต่ไพ่ที่ดำเนินไปเนี่ยมันเป็นไพ่เก้าเหรียญเก้าเหรียญก็ถือว่าดีใช้ได้สำหรับคนโสดสนิทพอมาได้เก้าเหรียญก็แปลว่ามันสามารถที่จะต่อยอดจากจุดเดิมนั้นน่ะนะคะถึงแม้จะกลับไปเริ่มต้นกันใหม่แต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่เราเคยคุ้นกันอยู่เราก็ต่อยอดจากจุดนั้นมาสู่การเป็นเก้าเหรียญได้เก้าเหรียญก็คือมีกันและกันอยู่แต่ยังไม่ได้สถานะนะยังขาดอีกหนึ่งเหรียญถึงจะเรียกว่าเป็นแฟนกันได้ชัดเจนแต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีความสม่ำเสมอในการคุยกันมากขึ้นและมีโอกาสที่จะเปิดอกคุยกันถึงปัญหาเดิมๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้มันต้องเลิกรากันไปได้ไพ่ Justice ด้วย Justice เนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของความยุติธรรมเป็นเรื่องของการคิดพิจารณาแล้วเป็นเรื่องของความไขความกระจ่างให้เราได้รู้ก่อนหน้านี้ถ้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Justice เนี่ยผู้พิพากษาก่อนที่เขาจะตัดสินอะไรลงไปเนี่ยเขาต้องกระจ่างก่อนเขาต้องได้รับรู้ทุกแง่ทุกมุมก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยก็จะต้องเรียนรู้กันใหม่ต้องเรียนรู้ทุกแง่ทุกมุมต้องเรียนรู้ถึงปัญหาที่มันเคยเกิดมาเรามีบทเรียนแล้วว่าอะไรก็ตามที่เราเคยดำเนินกันมาตอนนั้นมันไม่ work แต่ความรักมันยังคงอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยกลับมาใหม่เนี่ยมันต้องเป็นรูปแบบใหม่ของความสัมพันธ์นะแต่ว่าเป็นความรักเดิมนะแล้วค่อยๆดำเนินกันต่อไปเรียนรู้กันใหม่จากจุดตั้งต้นนี้ได้ค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะค่ะ มีไพ่ของความขัดแย้งเกิดขึ้นมา เป็นไพ่ของการแง่งอนทะเลาะเบาะแว้งนะคะ และไพ่ที่มาติดตัวคุณเป็นไพ่ของการเดินหันหลังให้ นั่นแปลว่าทะเลาะจนไม่ได้อยากจะไปต่อ จนมีความรู้สึกว่ายังรักนะ แต่ว่าไปต่อแล้วมันทะเลาะไม่เลิก รู้สึกหงุดหงิดจุกจิกรำคาญใจเนี่ย มีไพ่ของความรำคาญใจเกิดขึ้นมาด้วย ในตำแหน่งของคุณอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำที่รู้สึกว่าอยากเลิกคุยไม่อยากจะไปต่อแล้ว แต่ในใจอ่ะยังมั่นคงกับเขาอยู่เลย ยังตัดไม่ได้จริงๆหรอก เขาก็เช่นเดียวกัน เขายังได้ไพ่สิบเหรียญสิบเต็มสิบกับคุณอยู่เลย ก็แปลว่าก็ยังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าเขาได้ไพ่ของความไม่ balance แต่ไพ่ของความไม่ balance ใบนี้ก็เป็นไพ่รักไม่รู้จบเหมือนกัน ก็ยังรักคุณอยู่ยังอยากไปต่อแต่ยังไม่สามารถหาสมดุลได้ ยังไม่สามารถที่จะหาจุดที่จะปรับจูนกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันได้ มีความขัดแย้งกันค่อนข้างสูง อาจจะเป็นเรื่องของทัศนคติของตัวคุณเองและเขาความไม่เข้ากันความจุกจิกจุกจิกคนนึงนิสัยอย่างนึงอีกคนนิสัยอย่างนึงไลฟ์สไตล์เอ่ยอะไรเอ่ยที่แตกต่างกันหรือพื้นฐานชีวิตที่แตกต่างกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้าแทรกแซงก็ได้เพราะว่ามีไพ่สามดาบเข้ามาแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องของคุณทั้งคู่เองนั่นแหละที่มันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ไม่ค่อยหาจุดที่จะลงตัวได้เท่าไหร่แล้วก็ ไม่มาเจอกันตรงกลางด้วย มีแต่ว่าอยากให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับเข้าหาเรา เขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน มันก็เลยไม่ได้มีการปรับสักที อย่างไรก็ตามนะคะ ด้วยความที่เขาได้ไพ่รักไม่รู้จบแบบนี้ ยังไงมันก็มีการวนกลับมา แล้วตัวคุณเองเนี่ยก็ยังรักเขามั่นคงอยู่ด้วย ก็มีการที่จะหวนกลับมาจะด้วยเหตุการณ์อะไรก็ตาม มีเหตุการณ์พาไปหรือเขาอะตั้งใจกลับมาเลยแบบตรงๆเลยกลับมาบอกคุณเลยว่าเขาตั้งใจกลับมาง้อ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยซ้ำที่กลับไปหาเขาก่อนนะคะ แต่ว่ามีโอกาสจะเป็นเขามากกว่านะ พอกลับมาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกคิดถึง มันก็มีความรู้สึกดี ที่อยากที่จะปรับความเข้าใจกันใหม่เนี่ยได้ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็คือหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน ดังนั้นพอกลับมาเนี่ยมันไม่ได้เอาเรื่องเดิมๆมาทะเลาะนะ ถึงแม้ว่าจะยังแอบจุกจิกรำคาญใจกันนะคะ แต่ไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยเป็นไพ่ของความสุขความทุกข์ที่เราเคยเผชิญกันมาเนี่ยมันต้องมีการเรียนรู้ ดังนั้นกลับมาครั้งนี้เนี่ยต้องลืมให้หมดกับสิ่งที่เคยผิดใจ มีไพ่แนะนำคือไพ่ของความเมตตาคือไพ่ของการทำบุญด้วย ก็แปลว่าเราจะต้องมีการขอโทษและให้อภัย แล้วมาเริ่มต้นกันใหม่ที่จุดตั้งต้นเลย เริ่มเรียนรู้กันใหม่เลย เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยพอมันดำเนินไปดำเนินไปเนี่ยมันเหมือนทีแรกเราก็เหมือนรู้จักเขานะ แต่ว่าคุยกันไปคุยกันมาเราเหมือนยังมีอีกตั้งหลายแง่มุมที่เราเหมือนไม่ได้รู้จักเขามาก่อนเลย ทั้งๆที่ก็คุยกันมาสักพักใหญ่แล้วเนี่ยนะ ดังนั้นหนึ่งคือมันอาจจะเป็นแง่มุมที่เขาไม่เคยแสดงออกมา แต่พอรู้จักกันนานขึ้นก็เลยแสดงตรงนั้นออกมา หรือสองคือมันอาจจะเป็นตัวเขาที่เปลี่ยนแปลงไป หรือตัวคุณที่เปลี่ยนแปลงไปก็ได้คนเราเนี่ยดำเนินชีวิตไปทุกวันมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทัศนคติก็อาจจะเปลี่ยนกันบ้างก็ได้นะคะ แต่พอดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วเป็นจุดที่ทั้งเราและเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงมาถึงจุดตรงนี้นะเป็นจุดที่เราก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความคาดหวังเพราะเรารู้จักเขาในรูปแบบหนึ่งพอรู้จักแล้วเราก็คาดหวังว่าเขาก็จะต้องเป็นแบบนี้แบบนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ตามหวัง ตอนนี้เราต้องปล่อยวางความคาดหวังนั้น เขาก็เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อที่จะเรียนรู้กันใหม่ ในแบบที่กันและกันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสีย ไพ่ The World เนี่ยเป็นไพ่ที่บอกว่าก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าคนเรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย เพราะ The World คือการผ่านทุกข์ผ่านสุข ไม่ได้ว่าจะดำเนินมาด้วยความสุขอย่างเดียว มันต้องมีความทุกข์ความเครียดอะไรด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เนี่ยมันจะดำเนินไปได้ smooth มากกว่าครั้งที่แล้วค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ตั้งต้นเนี่ยเป็นไพ่ของการเป็นอิสระแก่กันนะคะ พอไปเจาะที่ใจของคุณทั้งคู่เนี่ย จริงๆแล้วเราทำตัวเป็นอิสระแก่กันไปอย่างนั้นเอง ทำเป็นไม่สนใจกันไปอย่างนั้นเอง แต่จริงๆก็แอบเครียด แอบมีความทุกข์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ที่มันเติมไม่เต็ม ที่มันมีความอึมครึมไม่พูดไม่คุย ตัวคุณเองก็เป็นไพ่โหยหาความรัก แล้วรู้สึกว่าความรักมันได้ไม่เต็มที่ ตัวเขาเองก็ได้ไพ่ของความตึงเครียด บางทีตึงเครียดจากเรื่องอื่นด้วยหน้าที่การงาน แล้วพอมาเจอความรักที่มันอื่นๆเนี่ยก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้นไปอีกนะไพ่ในตำแหน่งปัญหาคือไพ่ของความอึมครึมไม่คอมมูนิเคตทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่เนี่ยได้ไพ่ของคนคู่กันได้ไพ่เนื้อคู่นะคะคือเป็นทั้ง Emperor และเป็นทั้ง Empress เนี่ยนี่คือคนคู่กันแต่มันไม่มีไพ่สวยๆดีๆที่เป็นเนื้อคู่เนี่ยเข้ามาผสมใน เดือนนี้ในหน้าไพ่นี้ก็แปลว่าเดือนนี้เป็นเนื้อคู่กันก็จริงแต่อาจจะมีวิบากกรรมหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาแทรกแซงที่ทำให้ความเป็นเนื้อคู่มันจางลงนะความรู้สึกนึกรักมันจางลงแต่ความผูกพันและหน้าที่รับผิดชอบที่มีต่อกันยังคงอยู่มั่นคงอยู่นะคะทีนี้อย่าปล่อยให้ปัญหามันบานปลายถ้ายิ่งไม่คุยไม่สื่อสารกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะยิ่งห่างเข้าไปใหญ่เพราะว่าไพ่ตั้งต้นมันเป็นไพ่ของการต่างคนต่างอยู่ไปซะแล้วไพ่ความสัมพันธ์ก็กระท่อนกระแท่นนะคะไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่คุยกันน้อยนะตรงนี้เนี่ยเหตุผลน่าจะเป็นเพราะว่าไม่อยากทะเลาะกลัวว่าคุยแล้วจะทะเลาะเราไม่อยากทะเลาะเราก็เลยไม่คุยซึ่งมันก็เลยกลายเป็นข้อเสียเพราะมันก็เลยไม่ได้ communicate ค่ะจริงๆแล้วบางครั้งการทะเลาะเนี่ยแต่ถ้าอยู่ในพื้นฐานที่ว่าไม่ได้พูดจาเสียเสียใส่กันนะไม่ได้อารมณ์ร้อนอารมณ์เสียใส่กันมันไม่ใช้คำว่าทะเลาะดีกว่าใช้คำว่าเปิดใจเพื่อที่จะคุยเคลียร์ซึ่งการเปิดใจครั้งนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับฟังเขาด้วยไม่ใช่ว่าพอเขาพูดอะไรมาเราก็หาเรื่องที่จะทะเลาะอย่างเดียวหรือเขาก็ตั้งการ์ดอะไรของเขาอย่างเดียวเพื่อที่จะทะเลาะกับเรานะคะต้องเปิดใจในจุดนี้เพื่อที่จะไม่ทะเลาะแต่เราก็กลัวไงเขาก็กลัวเหมือนกันอย่างไรก็ตามมีไพ่เลขสามเข้ามาตรงนี้นะคะจะมีตัวกลางเข้ามาเชื่อมนะไพ่เลขสามเนี่ยจริงๆแล้วบางทีมันหมิ่นเหม่ในเรื่องของมีปัญหามือที่สามเหมือนกันแต่ว่าไพ่ใบนี้เข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่สามดาบด้วยเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นไพ่เลขสามที่ดีตัวกลางที่เข้ามาเชื่อมก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่คุณทั้งคู่เกรงใจพ่อแม่ญาติพี่น้องคุณหรือเขานะหรือว่าอาจจะเป็นลูกหลานบริวารก็ได้ที่คุณทั้งคู่ดูแลร่วมกันอยู่หรืออาจจะเป็นหน้าที่การงานธุรกิจที่ทำร่วมกันอยู่ตัวนี้เป็นตัวเชื่อมที่ทำให้มันมีเรื่องที่ต้องมาคุยกันคุยกันไปคุยกันมาเนี่ยมันมีเหตุให้เรามาพูดถึงความสัมพันธ์ได้ซึ่งแน่นอนในเบื้องต้นก็อาจจะทะเลาะกันเพราะว่านั่นแหละคือสิ่งที่เรากลัวแต่มันน่าจะควบคุมจัดการได้เพราะว่าไพ่อัศวินถือดาบเป็นไพ่ของการที่พยายามจะทะเลาะก็จริงนะคะแต่ไพ่ใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไพ่อื่นๆเข้ามาสนับสนุนที่ทำให้ก่อเกิดการทะเลาะแบบเอาชนะกันแต่เป็นเรื่องของการขัดแย้งเพื่อที่จะเข้าใจกันให้มากขึ้นมากกว่าดังนั้นในจุดนี้แหละเป็นจุดที่เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้เพราะพอเราไม่ได้คุยเนี่ยมันไม่ได้เรียนรู้กันและกันว่าแต่ละคนเนี่ยคิดกันไปในรูปแบบไหนมัวแต่คิดเองคิดแทนเขาเขาก็คิดแทนเรามันก็เลยทำให้ไม่ได้รู้ใจกันนะคะซึ่งพอตรงจุดนี้เนี่ยได้เปิดอกเปิดใจคุยกันเบื้องต้นอาจจะทะเลาะกันบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรควบคุม control ได้ไพ่จบไพ่สรุปก็มาเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของความรักความสัมพันธ์ที่ยังมั่นคงยังรักษาความรักความสัมพันธ์ไว้ได้ไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยอาจจะไม่ใช่ความรักที่หวานแหววอะไรแต่มันก็คงหวานแหววไม่ได้ถ้าดำเนินไพ่มาด้วยการที่ต่างคนต่างอยู่แล้วอยู่ดีๆจะมาหวานแหววเลยอาจจะยังไม่ใช่แต่ว่าอย่างน้อยมันได้รับรู้ถึงความมั่นคงที่มีต่อกันถึงความรู้สึกของกันและกันว่าอยากจะไปต่อนะไม่ได้อยากเลิกลาคือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าเขายังอยากจะไปต่อกับเราอยู่ไหมอยากจะเลิกกับเราไหมแต่ตอนนี้ก็มีความมั่นใจตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้เข้าใจกันได้มากขึ้นค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะ เกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะ มีนิยายเสียงของเกดนะคะ อ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ